สวัสดีครับมาพบกับช่อง P Sport อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้จะมีคลิปตำนานของวอลเลย์บอลทีมชาติไทย นั่นก็คือปลื้มจิตร์ ถินขาวนะครับ ไม่ใช่ได้รับความนิยมเฉพาะคนไทยเท่านั้นนะครับเป็นขวัญใจให้กับนักกีฬาจากประเทศจีน U18 ด้วยกับต้องมาต่อแถวขอถ่ายรูปกับปลื้มจิตเลยนะครับ นี่ก็เป็นภาพที่มีความน่ารักนะครับ มีความอบอุ่น แล้วก็เป็นกันเองมากของปลื้มจิต และก็ยังเป็นไอดอลของนักกีฬาวอลเลย์บอลจากจีนนะครับ ซึ่งปลื้มจิตก็สร้างผลงานให้กับทีมชาติไทย และก็สามารถชนะจีนได้ด้วยนะครับ ซึ่งเยาวชนจีนก็เห็นภาพแล้วก็คงจะมีความประทับใจยิ่งมาสัมผัสใกล้ๆนะครับ เห็นฝีไม้ลายมือกันใกล้ๆ ยิ่งมีความประทับใจเพิ่มขึ้น วันนี้ก็ถือโอกาสที่ได้มาถ่ายรูปกับปลื้มจิต แล้วก็ไปชมภาพและบรรยากาศกันได้เลยครับ